ตอนที่เข้าวัดมาใหม่ๆเนี่ยยอมรับว่าทุกข์มากเพราะว่าไปตรวจเจอว่าตัวเองเป็นโรคร้าย ก็คือคิดว่า แล้วก็ไปคุยกับหมอหมอก็บอกขั้นตอนการรักษาว่าเออคีโมเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกขั้นตอนขั้นตอนของเราตอนนั้นเนี่ยคิดเสมอว่าเอาละ ตายกันทุกคนแน่นอน แต่ถามว่าเสียใจไหมเสียใจมากเพราะอายุยังน้อย เราแค่สามสิบแปด สามสิบเก้าเองตอนนั้น ทีนี้พอเข้าวัดเนี่ย ก็หวังพึ่งเนาะเราหวังพึ่งเพราะเขาบอกว่าหลวงปู่คุณพ่อคุณยายอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราหายป่วยได้พี่สาวนี่บอกตลอดว่าคุณยายทำให้เราหายป่วยได้ตอนนั้นก็ไม่เชื่อ แล้วพอมาหลวงพ่อก็บอกว่าให้ให้สัมมาอรหังแล้วนั่งนึกถึง องค์พระไว้กลางท้องดวงแก้วก็ได้แต่ ในขณะที่เจ็บปวดเนี่ย มันทรมานมาก นึกไม่ออก นึกคำสอนใดๆไม่ออกเลยเพราะทรมานมากแล้วเข้ามาเป็นเวลาด้วยนะ เข้ามาสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็น แล้วเข้ามาอีกทีคือเที่ยงคืนถึงตีสอง เขาจะมาเวลาเป๊ะตลอดเวลา ไม่เคยเปลี่ยนเวลาเลยจนกลัวเวลานี้ทีไรมองนาฬิกานี่นะสั่นเลยนะ แต่เราก็ต้องยอมรับสภาพว่าเราเป็นอย่างนี้จริงๆคงจะกรรมอะไรของเรานี่เราคิดนะ แล้วพอเราปวดมากๆเนี่ย นึกไม่ได้หรอกองค์พระก็นึกไม่ได้ดวงแก้วก็นึกไม่ได้ แต่นึกสัมมาอรหังออก นึกสัมมาอรหังนึกไปโดยที่ สู้กับความปวดอะ สู้แบบ คือไม่มีใครช่วยเราได้เลยนะตอนนั้นนอกจากตัวเราเอง เราก็สัมมาอรหังไปเรื่อยๆจนในที่สุด ไม่รู้ปวดไหมแต่มันมันรู้สึกไม่ปวดแต่มีความรู้สึกอื่นเข้ามาแทนก็คือใจเราสบาย หลังจากนั้นก็ยึดคำสัมมาอรหังมาตลอด เวลาดึกๆขึ้นมาตีหนึ่งตรงเวลาของเขาเนี่ย สัมมาอรหังเชื่อไหม โยมขออนุญาตคือนั่งไม่ได้นอนไม่ได้เอน คือความที่ทรมานมาก เอนอย่างเงี้ยค่ะเอนอยู่อย่างเงี้ยประมาณสองชั่วโมงแล้วก็จับพื้นไว้ให้แน่นเพราะปวดมาก สัมมาอรหังจน จนดวงใสๆเกิดอะค่ะ เรารู้ว่าอ๋อนี่เหรออยู่ตรงนี้เอง หลังจากนั้นมาไม่เคยทิ้งคำนี้ไปไหนมาไหน ใช้คำนี้ตลอด ใครไม่ทำเราทำ ไม่สนใจด้วยว่าใครจะทำหรือไม่ทำ มาที่วัดมาถามใครไม่มีใครทำไม่เป็นไรฉันทำกันคนเดียวทำไปเรื่อยๆทุกวันนี้นะคะ ทุกวันนี้เนี่ยถามว่ารสชาติอาหารเป็นยังไง รู้หวานรู้เค็มแต่ไม่รู้อร่อย รู้แต่ว่าสัมมาอรหัง เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ แทบจะไม่อยากไม่ไม่นั่นเลยแล้วอิ่มมาก วันนี้ไปทานข้าวบอกเพื่อนนั่งอยู่อิ่มอะไรไม่รู้อิ่มแต่เรารู้ว่าเราอิ่มอะไรเรารู้ว่าอยู่กลางท้องเรานี่เอง คือองค์พระท่านผุดแล้วมีความสุขมากเราเราอิ่มมากอะทานข้าวได้น้อยมาก เราก็เลยอยากจะให้ ทุกคนได้ยินได้รู้ได้ฟังว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ไม่ได้บวชไม่ได้ไม่ได้อยู่ในเพศ ที่ที่ครองผ้ากาสาวพักแต่ว่า เราทำได้เราทำมาหากินเราเรามีชีวิตอยู่โลกภายนอกอะเราเจออะไรเยอะแยะ เราเก่งมากนะ ทำมาหากินเราก็ทำได้ ทรัพย์เราก็หานะ แต่ เราก็ทำสัมมาอะระหังได้ คืออยู่ที่ใจเราอะค่ะทำไปเรื่อยๆไม่ต้องไม่ต้องกังวลหรอกว่าจะได้อะไรไม่ได้อะไรทำให้สนุกอะ ทำให้แบบสนุกสนุกมันดูหนังการ์ตูนอะ ดูไม่ได้อยากดูอะอยากดูอยากดูเนี่ย ถ้าใครติดติดหนังการ์ตูนนะจะมีความรู้สึกว่าอยากดูอยากดูเหมือนกันเราสมาหังเราเอาให้สนุกอะไม่ต้องไปกังวลว่าจะได้อะไรไม่ได้อะไรไม่ต้องกังวล เอาตรงเนี้ยแล้วก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วถ้าถึงวันหนึ่งเนี่ย จิตของเราจะเข้าไปได้เอง โดยที่ไม่ต้องบังคับเขา เขาจะเป็นอย่างนั้นเอง แล้วพอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้ด้วยตัวเราเอง ว่า อะไรเกิดขึ้นกับเรา